คอลัมน์กาแฟดำ สีจิ้นผิงกอดปูติน ส่งสัญญาณ นี่คือระเบียบโลกใหม่ที่มีสองขั้ว ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเยือนจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า สองสหายแห่งระเบียบโลกใหม่ ต้องการจะบอกชาวโลกว่า ยุคสมัยแห่งการมีโลกที่สหรัฐและตะวันตกเป็นผู้กำหนด ทิศทางการเมืองระหว่างประเทศนั้นกำลังสิ้นสุดลง จีนกับรัสเซียกำลังจะรวมตัวกับชาติอื่น ๆ ที่เห็นพ้องในแนวคิดนี้ เป็นอำนาจต่อรองใหม่ ในโลกไม่ใช่โลก Unipolar แต่เป็นโลก Multipolar ที่มีมากกว่าหนึ่งขั้ว ปูตินเยือนจีนในจังหวะที่สงครามยูเครนกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญที่กำหนดทิศทางในอนาคต หลังจากที่ได้รับอาณัติจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุด ที่เปิดทางให้ปูตินอยู่ในตำแหน่งผู้นำประเทศสมัยที่ห้า หากเขาอยู่ครบเทอมถึงปี สองพันสามสิบ ก็จะเท่ากับเป็นผู้นำรัสเซียทั้งหมด สามสิบ ปีทีเดียว ยาวนานกว่าผู้นำรัสเซียคนก่อนๆทั้งหมด รวมถึงสตาลิน ที่อยู่ในตำแหน่ง ยี่สิบสี่ ปี ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ปีนี้เป็นปีครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตจีนรัสเซีย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน แสดงความสนิทสนมเป็นพิเศษ มีฉากกอดปูตินก่อนจากลา จนเป็นที่กล่าวขวัญทั่วหน้า ผู้นำจีนย้ำว่าความสัมพันธวิภาคีจะเปิดโอกาสทางประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และความผูกพันของสองชาติจะกว้างและลึกมากกว่าเดิมอีก ก่อนหน้าปูตินไปถึงปักกิ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเกนไปจีน และประกาศให้จีนยุติกิจกรรมใดที่ส่งเสริมรัสเซียให้ทำสงครามในยูเครน แต่จีนไม่สนคำขู่ของสหรัฐ ปูตินไม่เพียงแต่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเท่านั้น แต่สีจิ้นผิงยังยืนยันในคำแถลงว่าไม่มีอะไรจะมากระทบความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้เป็นอันขาด ปูตินบอกว่าการพบปะกับสีจิ้นผิงได้ผลเป็นเลิศ มีการขยายความร่วมมือเพิ่มเติม เช่น เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน พลังงานอุตสาหกรรม เทคโนโลยีขั้นสูงและใหม่ การขนส่งข้ามพรมแดน การท่องเที่ยวการเกษตร และกิจการท้องถิ่น ปูตินเน้นย้ำว่าความผูกพันของสองประเทศไม่เพียงแต่เน้นมิติยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังตอกย้ำถึงความใกล้ชิดสนิทสนมส่วนตัวระหว่างสองผู้นำ สื่อทางการจีนบอกว่าสีกับปูตินพบกันกว่า สี่สิบ ครั้งแล้ว ทั้งในงานระหว่างสองประเทศและในเวทีสากลต่างๆ คำว่ารูปแบบใหม่ของความสัมพันธ์ ระหว่างปักกิ่งกับมอสโก เน้นการเติบโตอย่างมั่นคง และศักยภาพที่กว้างขวางของทั้งสองประเทศ เราเห็นภาพและคลิปทีวีของสีและปูตินประชุมอย่างเอาจริงเอาจัง โดยการแถลงข้อตกลงที่จะขยายการค้าและลงทุนระหว่างกัน แต่ขณะเดียวกันก็เห็นผู้นำทั้งสองได้เดินเล่นในสวนนั่งริมน้ำและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงลึกว่าด้วยประเด็นยุทธศาสตร์ที่เป็นข้อกังวลร่วมกัน ในบรรยากาศที่ผ่อนคลายพร้อมจิบชาที่หอมกรุ่น ปริมาณการค้าทวิภาคีจีนรัสเซียแตะระดับใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ สองร้อยสี่ สิบจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สูงกว่าเป้าหมาย สองแสน ล้านดอลลาร์ก่อนกำหนด และยังคงเติบโตอย่างรวดเร็วในปีนี้ สื่อทางการจีนย้ำว่าความสัมพันธ์จีนรัสเซียไม่ใช่เป็นการรวมตัวทางพันธมิตรทางทหารการเมือง เหมือนตะวันตก หากแต่เป็นความร่วมมือทางการค้าเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศ ที่ขีดวงอยู่เพียงการค้าทั่วไป ไม่มีจุดประสงค์ที่จะสกัดกั้นประเทศที่สาม เป็นการชี้ไปที่โลกตะวันตก โดยเฉพาะอเมริกา ที่ทั้งจีนและรัสเซียมองว่ามีเจตนาร้าย เพื่อจะกดขี่และสกัดกั้นประเทศอื่น และย้ำว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างจีนและรัสเซีย ส่งผลให้เกิดเสถียรภาพ และการพัฒนาของทวีปยูเรเซียด้วยการเชื่อมโยง โครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ กับสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซีย โดยพุ่งเป้าไปที่การสถาปนาโลกที่มีหลายขั้ว ในขณะที่โลกตะวันตกที่นำโดยสหรัฐกำลังสลักกลุ่มก้อนเล็กๆ แบบปิดและพิเศษเฉพาะ เพื่อสนับสนุนลัทธิกีดกันทางการค้าและลัทธิฝ่ายเดียว คำนี้จีนหมายถึงการที่สหรัฐทำอะไรเอาแต่ฝ่ายเดียว ขณะที่สหรัฐใช้ยุทธศาสตร์ Zero Sum Game คือใครชนะก็กินรวบ แต่จีนและรัสเซียเชื่อในหลักการ win-win ซึ่งทำให้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์พร้อมหน้ากันหมด สีจิ้นผิงกับปูตินชี้ว่าชาติตะวันตกมักจะตีความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียผ่านมุมมองของสงครามเย็น ที่เน้นไปในทางการเผชิญหน้าของค่ายการเมือง เพราะตะวันตกไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของหลักคิดของฝั่งนี้ว่าต้องเดินไปในแนวทางไม่สร้างกลุ่มก้อนพันธมิตร ไม่เผชิญหน้าและไม่มุ่งเป้าที่ประเทศที่สาม สองผู้นำบอกว่าวอชิงตันใส่ร้ายป้ายสีความร่วมมือจีนรัสเซียต่อไปมาตลอด จีนกับรัสเซียย่อมจะโกรธที่สหรัฐบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อบริษัท ยี่สิบ แห่งในจีนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ในข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนฐานอุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียที่โยงกับสงครามยูเครน ปูตินมีอารมณ์ดีเป็นพิเศษในช่วงการเยือน พูดเล่นและหยอกล้อกับคนฟังที่เป็นคนจีนอย่างเป็นกันเองตอนหนึ่งในการปราศัยปูตินบอกว่าผมต้องขอโทษที่พูดยาวไปจนลืมหยุดให้ล่ามแปล เพราะผมรู้สึกเหมือนกำลังพูดภาษาจีน เพราะทุกอย่างรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลย ได้รับเสียงปรบมืออย่างเกรียวกราว และหยอกคำหวานว่าจีนกับรัสเซียจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป ผู้นำจีนกับรัสเซียอยู่ในตำแหน่งหลายเทอม และทั้งปูตินกับสีจิ้นผิง สามารถจะครองอำนาจไปตลอดชีวิตถ้าต้องการ ขณะที่คนอเมริกันยังไม่รู้ระหว่างท่านผู้เฒ่า โจไบเดนและโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าใครจะชนะเลือกตั้ง สังขารอย่างนี้จะอยู่ครบเทอม สี่ ปีหรือไม่ด้วยซ้ำ